สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกันกับแมวเหมียวเบลเยียมเมียฝรั่งพอกระเทินนะคะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค่ะ มื้อนี้สิผัดกะเพราเนื้อ ใส่กะเพราฝรั่งนะคะ พี่น้องใส่บาซิลิกานะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้องัวนะคะ เป็นเนื้อสัน โอ้บ่แม่นค่ะ พี่น้องเว้าผิดขอโทษขออภัยนะจ๊ะนี่คือเนื้อสเต็กที่แมวบอกว่าแฟนซื้อมาไว้หลายนะพี่น้องเห็นมันเนื้องามก็เลยซื้อมาตุนไว้นะคะ พี่น้องแช่แข็งไว้แล้วก็ค่อยเอาออกมาเฮ็ดกับข้าวนะล่ะเฮาก็สิซอยบางๆนะคะ พี่น้องพอซอยเรียบร้อยแล้วก็จัดการเด็ดบาซิลิก้าของเราเลย อันนี้เป็นกะเพราฝรั่งนะคะ ส่วนมากฝรั่งเขาสิเอามาใส่เป็นพาสต้าหรืออิหยังต่างๆนานาของเขาเนาะแมวก็บ่ค่อยรู้จักปานใด อันนี้แมวก็สิใส่แทนใบกะเพรานะคะ มีรสชาติเผ็ดหอมคือกันนะคะ พี่น้อง นี่ก็สิเป็นแบบไบโอนะคะ แพงคือกันนะคะ พี่น้องแบบนี้ เออหลังจากนั้นเฮาก็มาตำพริกรัวๆเลยค่ะ ลูกชายบ่ค่อยกินเผ็ดนะคะ แมวก็เลยตำอ่าพริกพอบุบๆบ่เอาละเอียดปานใดเพราะเพื่อเคลียร์นะคะพอตำแล้วก็หมุนๆสากจักหน่อยนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นก็สิมาเฮ็ดไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวนี่ลูกชายมักกินแบบอ่า เป็นยางบักตูมทั้งในค่ะพี่น้อง แต่ว่าแห่งแบบอยากให้หน้ามันสุกนะคะ พี่น้องนางบ่กินอันหน้าดิบเนาะค่ะพี่น้อง นี่คุณแม่ก็จัดการเลยค่ะบ่ค่อยกรอบปานใดนะคะ ถ้ากรอบนางว่ามันไหม้มันขมว่าซั่นเรื่องมากคือหยังนี่ลูกชายนะคะพี่น้องหลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็เฮ็ดหน้าให้มันอ่าหายเป็นเยลลี่นะคะพี่น้องแต่ทางในก็ยังเป็นยางมะตูมเหมือนเดิมนะคะพอเฮ็ดไข่รอไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จัดการมาผัดกะเพราบาซิลิก้ากันเลยนะคะ พี่น้องเป็นกะเพราฝรั่งนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะพี่น้องใส่บักพริกที่เราตำไว้กับกระเทียมนะคะพี่น้อง แมวก็ว่าหม้อเป็นจั่งใดคือบ่ร้อนจักเทื่อเตาเป็นจั่งใดคือบ่ร้อนจักเทื่อโอ้ยรู้แล้วเหตุผลนะคะ พี่น้องก็คือเปิดเตาผิดหัวนะคะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะเวียนหัวนิดนึงนะคะพอเริ่มร้อนแล้วนะคะ พี่น้องเราก็จัดการผัดพริกของเรากับกระเทียมให้หอมขุ่นๆเลยนะคะ พี่น้องได้กินบ่คะพี่น้องแมวก็ได้กินอยู่เด้เพราะแมวเป็นคนเฮ็ดเอง <laughs> อันนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะผัดให้เกิดความหอมนะคะ หอมขึ้นมาห่วยๆต้องจามแล้วหนึ่งทีนะคะ ถึงจะใช่ผัดกะเพรานะคะพี่น้องหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปค่ะพี่น้องใส่เนื้อที่เราซอยยิกๆไว้แล้วนะคะ พี่น้องก็ลงไปผัดผัดค่ะพี่น้องผัดโคเล่โคเล่ลงไปนะคะ พี่น้องให้มันเนื้อประมาณกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงนะคะ พี่น้องกระทะนี่ค่อนข้างสิบ่ก้นสม่ำเสมอปานใดนะคะ พี่น้องสิลักอันเงินผัวไปซื้อกระทะใหม่อยู่ค่ะพี่น้องอาผัดลงไปค่ะพี่น้อง หลังจากผัดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ หลังหลังจากนั้นเราก็ใส่อ่าน้ำมันหอยนะคะบ่ต้องใส่หลายนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลค่ะคนลงไปค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอก มีใบผักหยังที่กินชะรสชาติคล้ายๆกันก็ใส่แทนกันได้นะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่บาซิลิก้าลงไปหรือกะเพราฝรั่งของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คุเลคุเลนิดหน่อยนะคะ อย่าเฮ็ดโดนเดี๋ยวมันสิยวบคักโพดนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นก็จัดข้าวใส่จานเลยค่ะพี่น้อง จัดข้าวใส่จานเรียบร้อยแล้วก็หวดผัดกะเพราเนื้อของเราลงไปนะคะโอ้เป็นตากินบ่คะพี่น้องแซ่บๆโอ้ยหอมห่วยๆค่ะพี่น้อง อยากให้ได้กินนำเด้หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ดาวที่เราเตรียมไว้นะคะโอ้ยลูกชายคือสิติดใจนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ สิปักหม้องใดดีเนาะอู้ยเป็นตากินบ่คะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะพี่ สวยงามน่ารับประทานนะคะสำหรับลูกชายเช้านี้นะจ้าบายจ้า